พรรคประชาชนบอกว่าจะผ่าทางตันทางการเมืองก็เลยเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียงไปยกให้กับพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ถ้าเราจะพูดเรื่องการประกาศจุดยืนไว้ตอนหาเสียง
ค่ะ
พรรคประชาชนก็เคยประกาศว่าจะไม่จับมือกับพรรคที่สืบทอดอำนาจเผด็จการทั้งสิ้นแต่ว่าคราวนี้มันไม่เหมือนกับตอนเพื่อไทยตั้งรัฐบาลนะเขาตั้งรัฐบาลโดยยกมือให้กับพรรคหกสิบเก้าเสียงคือภูมิใจไทย
อืม
อืม
แล้วให้ไปหมดเลย
ค่ะ
ให้ภูมิใจไทยเป็นนายกตั้งครม.ดำเนินการทุกอย่างตามแต่ที่ภูมิใจไทยต้องการโดยกำหนดธงความคิดกับผู้คนว่าจะควบคุมและจัดการรัฐบาลนี้ได้ซึ่งเอาเข้าจริงเสียงของพรรคประชาชนพรรคเดียวเนี่ยมันล้มภูมิใจไทยวันนี้ไม่ได้ประการที่สองซึ่งผมคิดว่ามันสำคัญมากก็คือมันเป็นการเอาพลังของฝ่ายเสรีนิยมที่เลือกพรรคก้าวไกลไปยกให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมขึ้นมาเสียเฉยๆฝ่ายอนุรักษ์นิยมพ่ายแพ้ทางการเมืองอย่างชัดเจนไปแล้วในการเลือกตั้งปีหกหกได้น้อยมากเราไปยกคะแนนเสียงให้เขาเป็นรัฐบาลก็เท่ากับว่าพลิกฟื้นขึ้นยืนเหนือเลยโดยที่ก่อนได้อำนาจรัฐเนี่ยเขามีสวเป็นของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
กันแล้ว
ถูก
เนี่ยเขาบอกสวสีแบบเนี้ย
ตกเออเออ
<laughs> สีน้ำเงินอ่ะ
และสวเนี่ยมีอำนาจในการตั้งองค์กรอิสระ
ครับ
จึงทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งรัฐบาลทั้งสภาสูงและองค์กรอิสระอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคือในทัศนะผมเนี่ยพรรคสีส้มไม่ใช่คนกำหนดเกมนี้ก็เข้าดิวกันไปก่อนแล้ว
อืม
ผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นนะอย่างช้าที่สุดนะวันที่สองกรกฎาคมหัวหน้าเท้งไปออกรายการกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์ผมฟังออกเลยว่าเขาเตรียมจะยกมือโหวตคุณอนุทิน
ครับ อ่
ค่ะ
พอวันที่สามกรกฎาคมผมก็โพสต์ข้อความว่าแบบนี้แสดงว่าเตรียมโหวตอนุทินเป็นนายกแล้วผมกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
า <laughs> รถทัวร์มา
คุณย้อนไปฟังวันนั้นเนี่ยผมว่ามันจบตั้งแต่ตรงนั้นเพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันก็เป็นพิธีกรรมเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ มันไม่ผูกมัดใครเลยแทบจะล้มไปหมดแล้วตั้งแต่ก่อนคุณอนุทินตั้งครม.เสร็จด้วยซ้ำ
ค่ะ
ครับ
ไอ้เรื่องว่าห้ามไปสะสมคะแนนเพิ่มก็วันโหวตคุณอนุทินเนี่ยงอกมาแล้วยี่สิบสองนะ
ยังงอกมาเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยกำลังมาเที่ยวจีบเที่ยวดึงอยู่เนี่ย
อ้าว
อ่า
พรรคเพื่อไทยก็ต้องคอยเฝ้าระวังอย่าให้ใครหอบผ้าหอบผ่อนตามกันไปดังนั้นข้อสี่เนี่ยผมว่าจบแล้วเรื่องแก้รัฐธรรมนูญพอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสสรมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงไม่ได้ก็จบอีกครับใน
ค่ะ
เอ็ม โอ เอ เมื่อ เอ็ม โอ เอ มันมีสภาพแบบนี้กลายเป็นว่าพอวันที่คุณอนุทินตั้งครม.เสร็จแกไม่มีสภาพบังคับต้องรับผิดชอบเลยนะและประธานโทษนะครับด้วยความเคารพมันเหมือนศาลรัฐธรรมนูญรับจบให้อะ
อ๋อ
ภูมิใจไทยก็บอกประชาชนว่าเฮ้ยผมอยากทำนะ
ค่ะ
อ่า
ใจจะขาด
แต่มันแต่ยังไงมันเป็นยังไง
มันทำไม่ได้ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเขาไม่ให้ทำครับพอ
<laughs> เอออ้างตรงนี้
เอ็ม โอ เอ มันไม่มีสภาพบังคับเป้าหมายที่พรรคประชาชนพูดจึงไปไกลเพียงแค่ได้ประชามติหนึ่งครั้ง
ครับ
หลังยุบสภา
อืม
ประชามติหนึ่งครั้งเนี่ยก็ไม่ผูกมัดใครอีกเพราะว่าต่อให้ประชามติผ่านไปตามที่ต้องการเวลาไปแก้เข้าจริงๆเดี๋ยวขั้นตอนอะไรต่างๆคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเดี๋ยวสวขัดขวางเดี๋ยวอะไรทั้งหลายภูมิใจไทยก็บอกเขาไม่เกี่ยว
อื
เพราะเขายุบสภาให้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ไม่มีส่วนรับผิดชอบใดๆผมเชื่อว่าจริงๆพรรคประชาชนต้องมองเห็นนะแต่ทำไม
อุ้ย ครับ เขาเขาต้องมีอะไรอย่างอื่นที่เก็บเอาไว้หรือเปล่า
นี่แหละคือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจพิสดารมากนะดีลเนี้ย
อืมอืม
แต่ละตำแหน่งอะเขาลงตัวหมดแล้วมั้ง
ที่เขากำลังถูกจับตามองมากๆก็คือรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม
ครับ
พอพรรคประชาชนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอย่านะอย่าตั้งอดีตผู้การบุรีรัมย์ไปว่าการยุติธรรม
อ่า
อืม
มีปัญหาแน่
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลยแก้ไขให้แล้วโดยเอาอดีตผู้การอีกคนหนึ่งมาตั้ง
ครับ
นั่นไง
เกมนี้ถ้าเขาทำได้ผลในสี่เดือนแล้วแล้วยุบจริงนะ
ครับ
สีน้ำเงินนั้นได้แต้มแต่สีส้มมาได้น้อยเพราะสีน้ำเงินก็บอกเขามาทำเองสีส้มไม่ได้มาเป็นรัฐบาลด้วยนี่
ครับ
สีส้มเนี่ยจะไปบอกว่ารัฐบาลนี้แก้ปัญหาได้เพราะผมเนี่ยไม่เต็มปากนะครับ
มันก็ไม่ได้เต็มปากถูกไหมถูกไหมล่ะ
ถูกแต่ถ้าสีน้ำเงินทำเจ๊ง
เงิน ครับ
ผมว่าส้มเจ๊งด้วยเพราะประชาชนจะบอกว่าเอาก็อยู่ดีๆคุณไปแบกเข้ามาน่ะ
ครับ
การแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยให้ทำประชามติครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองพร้อมกันได้เนี่ยไอ้ครั้งที่สองน่ะมันต้องทำประชามติโดยบอกแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญพร้อมกับสาระสำคัญไปด้วยอีตรงนี้แหละที่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้ภายในเวลาสี่เดือน
ครับ สี่เดือนนี้ไหมอ๋อ
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องเริ่มจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกเพื่อให้สามารถที่จะแก้รัฐธรรมนูญได้ต่อทีนี้ดูเหมือนว่าทางฝั่งของพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยรวมทั้งเพื่อไทยด้วยเขาเร่งมือกันอยู่แต่ว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าง่าย
อืม
มันมีขั้นมีตอนเนื้อหามันน่ะต้องถกเถียงต้องขบคิดเนื่องจากต้องเอาไปให้ประชาชนทำประชามติด้วยเกิดไปแพ้ประชามติก็ฟาวอีกไม่ได้แก้
ค่ะ
อืม
ทีนี้สวนะครับเขาต้องโหวตเห็นด้วยหนึ่งในสาม
อืม
ให้แก้รัฐธรรมนูญคือหกสิบเจ็ดเสียงยื่นเข้าไปแล้วสวไม่ถึงหกสิบเจ็ดเสียง
ค่ะ
ครับ
ทำไงฮะแล้วที่ตกลงใจยกอำนาจยกบ้านยกเมืองไปให้เขา
ครับ
จะอธิบายกันยังไงต่อถ้าจะบอกว่าสีน้ำเงินเนี่ยเขาเคลียร์สวได้
อ่ะ
ครับ
อ่าดังนั้นที่เอาสูตรนี้ก็เพื่อให้สีน้ำเงินไปเคลียร์สวอันนั้นเป็นสิ่งที่เราพูดกันแต่มันไม่มีกฎหมายผูกยึดบังคับประธานสวไม่ได้มาลงชื่อใน
ครับ
เอ็ม โอ เอ ด้วย
อืม
อย่าว่าแต่ประธานสวเลยพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆเขาก็ไม่ได้มาลงชื่อใน เอ็ม โอ เอ
อ๋อ
ดังนั้นถ้าหากนับเป็นสัญญาเนี่ยสัญญานี้ก็หลวมมากฮะ
ครับ
ค่ะ
จะหลุดจะปลิ้นซ้ายปลิ้นขวาออกไปเมื่อไหร่ก็ได้
เรียกว่ามีช่องว่างช่องโหว่แล้วไหนจะมีเรื่องคดีหัวสวอีกถูกไหม
เออ
ครับ
เออที่
เขากระโดงอีกนะ
เออใช่
มันจะกลายเป็นจุดตายของรัฐบาลสีน้ำเงินไหมคะ
หลายคดียังไง
อย่าไปว่ากันถึงเป็นถึงตายเลยครับ <laughs> แต่ว่ามันจะเป็นจุดที่ประชาชนจับตามากๆแล้วจะเป็นจุดเปราะบางอย่างยิ่งสำหรับอำนาจรัฐนี้
ครับ